สร้างความเซอร์ไพรส์แห่งวงการ เชียร์ ฑิฆัมพรกับบทบาทใหม่ที่ใครๆก็ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้คอข่าวอีกหนึ่งรายสำหรับบทบาทใหม่ของนักแสดงมากความสามารถเชียร์ ฑิฆัมพร รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของรายการข่าวชื่อดัง ทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงหลังยกเครื่องใหม่ ในวันที่รายผู้ประกาศข่าวตัวขายอย่างพุทธอภิวรรณกับโชว์ใหม่ล่าสุดชัยไลพร้อมนำเสนอข่าวรูปแบบใหม่เปลี่ยนกันเล่าข่าวให้สนุกมากยิ่งขึ้นโดยรูปแบบจากนี้ไปการดูข่าวของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ พร้อมทั้งอรรถรสครั้งใหม่ข่าวสนุก เข้มข้นบนความจริง ด้านนางเอกคนเก่งอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรเปิดใจถึงบทบาทครั้งใหม่กับหน้าที่ผู้ประกาศข่าว รายการทุบโต๊ะข่าวดารา ตื่นเต้นทางบ้าน เชียร์กดดันนั่งแทนผู้ประกาศ ทุบโต๊ะข่าวแทนพุทธ วันนี้มาอ่านข่าววันแรกตื่นเต้นมาก สั่นไปหมดเลย แอร์หนาวมากค่ะ เตรียมตัวยังไงกันบ้างกับการอ่านข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวเต็มตัวอย่างที่บอกว่าตื่นเต้นมากคือต้องบอกเลยว่า เราก็เคยอาจมีประสบการณ์จากการเป็นพิธีกรมาบ้างได้อ่านข่าวมาแล้วบ้างแต่สำหรับรายการทุบโต๊ะข่าวเป็นประเด็นร้อนประเด็นจริงจัง แต่นักข่าวสุดร้อนอย่างเราก็ต้องร้อนกว่า พยายามทำการบ้านมาอย่างหนักเลยค่ะ ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ